สังกัดชอปจีนิก M C N ก็เปรียบเสมือนทายเพลงที่สอนร้องสอนเต้นให้กับคนในสังกัดแต่สังกัดชอบจีนิกไม่ได้มาสอนร้องสอนเต้นนะสังกัดชอปจีนิก M C N ทำหน้าที่สอนครีเอเตอร์ให้มียอดขายและมีรายได้บนทิกต็อกเป็นสังกัดที่ได้รับการรับรองจากติกต็อกชอปประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของติกต็อกชอปประเทศไทยเป็นสังกัดที่สอนคนธรรมดาธรรมดามีรายได้จํานวนเยอะที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ยอดเจียงมีอันดับหนึ่งของประเทศไทย1ิ เดือนสองในปี2023เดือนกระดากระดาฟงเราขึ้นอันดับหนึ่งสิงหาคมอันดับหนึ่งกันยายนอันดับหนึ่งตุลาคมอันดับหนึ่งหรือเศรจิกายนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งและชนะแคมเปญ11.11เดือนธันวาคมยังคงเป็นอันดับหนึ่งและเรายังได้รับ วันติ๊ t o k อกชอบตูเตาสั้นทเวนตี้ทววรางวันท็อปแวลู MCN ออันดับหนึ่งของประเทศไทยทำยอดขายรวมสูงสุด886ล้านบาทน,าน้ามีก็ต้องขอบ,ขอบคุณติ๊ t ต k s h ช p ประเทศไทยด้วยนะคะเราวก็สู่ปี2024เดืมนมกร,ราค,มค 1, 1> อมขื้นเป็นอันดับหนึ่งุ้มพาพัน์อันดับหนึ่งมีนาครมอันดับหนึ่งครบ1ปี MCN เราทำยอดขายในติ k t o k s h ชอบ1,365ล้านบาทในสายนเรายังคงครองแชมป์เป็นอันดับหนึ่งยอดจิ้ีของเราทะลุถึง205ล้านบาท ยอดขายรวมตั้งแต่เปิด M C N หนึ่งเมษายนปี2อ6 6นกจนถึง24พฤษภาคมปี2 5 6 7อยกอดขายรวมอยู่ที่1,762นบล้านบาทจำนวนออเดอร์มากกว่า5ล้านออเดอร์ตั้ง c r e a อร์น creator, จนชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันติ๊กตอก Shop ในหมวดหมู่มัมแอนเบบี้ Creator Challenge อันดับหนึ่งและอันดับสามในหมวดหมู่ Food Creator Challenge ข้อดีของสังกัด Shop จิต M C N สอนคนจากที่ไม่เป็นเลยตั้งแต่เริ่มสมัครติ๊กตอกจนเป็น Creator มือ อาชีใครชอบไลฟ์เราจะสอนให้คุณเป็นเจ้าแม่ของการไลฟ์สดใครไม่ชอบไลฟ์เราจะสอนคุณทำคลิปให้มียอดถ่ายตั้งแต่วันแรกเรายังมีการออนทัวไปต่างจังหวัดต่างๆสำหรับใครที่อยู่จังหวัดไหนาสามารถติดตามข่าวสารได้จากสังกัดเลยนะคะติ่ MCN ค้าครีเอเตอร์ไปเชื่อแบบซูเปอร์วีไอพีไม่ว่าจะกินเที่ยวทาคอนเทนต์จะเป็นทุกเชฟรีชี้เป้าสินค้าขายดีทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่กําลังขายดีหรือว่าเป็นสินค้าที่กําลังเป็นกระแสและนอกจากนี้ครีเอเตอร์ยังมีโอกาสรับงานรีวิวสินค้าจากแบรนด์ต่างๆด้วยและทําไมครีเอเตอร์จะต้องอยู่ในสังกัดท็อปจิลิก MCN ได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากคนที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดรู้แนวนาทางช่องว่าช่องเนี่ยเราควรจะไปในทิศทางไหนได้รับคู้ปองสนลดพิเศษจากสังกัดดและไ้้เขา แคมเปญพิเศษจากติ๊กต็อกชอบเวลาช่องมีปัญหาสังกัดช่วยแก้ไขได้โดยโตรงนอกจากนี้สังกัดของเราก็จะมีงานใหญ่ <S Creator s e c t i o n Thailand เป็นงานที่แมทชิ่งกันระหว่างเจ้าของสินค้าและ Creator สังกัดชอปจิกิ m c a รับค่าคอมมิชชั่นพิเศษจากเจ้าของแบรนด์ไปเลยและรับสินค้าตัวอย่างกลับบ้านไปทำคลิปโปรโมตอีกด้วยถ้าคุณเหนื่อยที่จะต้องศึกษาเองไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาขายดีถ้าคุณเหนื่อยที่ต้องอัปเดตเทรนใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเหนื่อยที่จะต้องลองผิดลองถูกทำคลิปเท่าไหร่ก็ไม่ตังไลฟ์สดไม่มียอดดมาที่สัังก ช็อปจิเน่ M C N